บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ ตอนนี้นะครับพี่น้องครับผมอยู่ตรงที่ถนนคูคลอง10ใช่ไหมฮะ อยู่พิกัดในฝั่งตรงข้ามหมู่บ้านนรินทร์นะฮะ ก็มาเยี่ยมเยียนบ้านน้องนะครับน้องฟาฮัดใช่ไหมฮะกับน้องฟามี่ นะครับสมีเลาะนะฮะก็ ตอนนี้เนี่ยคุณน้องทั้งสองเนี่ยก็เพิ่งสูญเสียคุณแม่ไปนะครับเมื่อวันที่26ที่ผ่านมานะครับแล้วก็น้องตอนนี้เนี่ยก็อยู่กัน2คนโดยมีโต๊ะใช่ไหมฮะเป็นน้องสาวของมันเนี่ยมาดูแลอยู่ นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือคุณพ่อของน้องทั้งสองก็แยกทางไปคุณแม่นานแล้วนะครับแล้วก็น้องอยู่กับคุณแม่เป็นลำพังเดิมคุณแม่ เป็นเสาหลักเลยใช่ไหมทำอาชีพอะไรครับผม
ขับรถรับส่งนักเรียน
ขับรถรับส่งนักเรียนนะครับแล้วก็เสาหลักของครอบครัวเลยแต่ตอนนี้ก็ <coughs> คุณแม่สูญเสียชีวิตเนื่องจากว่าป่วย นะครับเป็นมะเร็งตอนนี้น้องก็อยู่ลำพังนะครับทีนี้เนี่ยประเด็นอยู่ตรงนี้พี่น้องที่จะบอกพี่น้องเนี่ยคือว่า ในส่วนของหลังจากที่คุณแม่เสียชีวิตไปเนี่ยนะฮะยังมีในส่วนของ ที่น่าจะเป็นภาระอันหนักของน้องสองคนอยู่ตรงที่ว่า บ้านที่น้องอยู่ตรงนี้นะฮะน่าจะกำลังจะถูกยึดอยู่เพราะว่าเนื่องจากว่าพี่น้องอธิบายอย่างนี้ก่อน เนื่องจากว่าตอนที่คุณแม่เนี่ยยังมีชีวิตอยู่เนี่ยคุณแม่ป่วยใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องหาเงินเพื่อรักษา ร่างกายรักษาตัวเนี่ยละ ก็ได้มีการนำโฉนดของบ้านนะฮะไปจำนำในที่แห่งหนึ่งนะครับ ก็มียอดอยู่ทีมงานก็จดไว้แล้วนะ
ครับ150,000
ยอดอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ
150,000ประมาณ5,000
105,000 บาทเฉพาะยอดบ้าน อีกยอดหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 151,000 บาทอันนี้เนี่ยเป็นการยืมจากคนใกล้บ้าน นะฮะเป็นผู้ใหญ่ใจดีหลังจุดบ้านติดกันเนี่ยแหละแต่เนื่องด้วยกับว่า ระยะเวลานานแล้วที่ยังไม่ได้ใช้จ่ายหนี้คือถ้ายอดหนี้เนี่ยอยู่รวมแล้วเนี่ยประมาณ 200,000 กว่าๆนะฮะเกือบปลายๆด้วยซ้ำนะฮะ ไม่ น่าเกิน 300,000 อินชาอัลลอฮ์แต่ประเด็นต่อมาเนี่ยก็คือว่าในส่วนของ ของห้องน้ำบ้านหลังนี้เนี่ยตัวบ้านน้องเนี่ยในบ้านโฉนดเนี่ยมีแค่ตัวบ้านละเพราะว่าที่ดินรอบบ้านเนี่ยแม่ก็ขายหมดแล้วนะครับก็ด้วยกับ โรคประจำตัวตอนนั้นนะฮะแม้กระทั่งห้องน้ำนะห้องน้ำเนี่ยไม่มีห้องน้ำในบ้านแล้วตอนนี้ต้องอาศัยคนข้างบ้านที่เขาจะ เข้าอยู่นะฮะซึ่งกับบ้านหลังที่น้องเขาคุณแม่ยืมสตังค์มารักษาตัวเนี่ยแหละ ทีนี้ก็เลยอยากจะบอกพี่น้องตรงนี้นี่แหละว่า เดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์นะเผื่อท่านใดที่ต้องการอยากจะร่วมกำหนดเมื่อไหร่นะครับ ของบ้าน เมษพฤษภาใช่ไหม อินชาอัลลอฮ์ ก็คือ ยอดหนี้สินของน้องเนี่ยประมาณ 200,000 กว่าบาท แล้วก็ยอดบ้านเนี่ยพี่น้องคือผมอยากจะเพิ่มเติมอย่างนี้พี่น้องคือชำระหนี้สินเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย แล้วก็ อาจจะต้องทำห้องน้ำเพิ่มด้วย นะครับในส่วนของน้องนะครับหนี้สินทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ยแล้วส่วนในเรื่องของรายละเอียดการศึกษาต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราดูรายละเอียดปลีกย่อยกันเดี๋ยวไปพูดคุยกับน้องๆนิดนึงแล้วกันนะ ให้สลามก่อน
อัสสลามุอะลัยกุมครับ
ดังๆหน่อยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมครับ
ชื่อเด็กชายอะไรครับ
ชื่อเด็กชายณัฐกร สุมิเลาะครับ
ชื่ออาหรับ
ฟามี่ครับ
ฟามี่นะครับ
ครับ
เรียนอยู่ชั้น
ประถมศึกษาปีที่3ครับ
ลงศูนย์การรู้อะไรเอ่ย
ศูนย์การเรียนรัศมีแห่งทางนำครับ
มาชาอัลลอฮ์นะครับแล้วบังชื่ออะไรนะพูดคุยนิดนึงฮะ บัง พูดเลยฮะ
นายณัฐนนท์ โซมิเลาะครับ
ครับผม เดี๋ยวบังช่วยเล่าเหตุการณ์เพิ่มเติมหน่อยได้ไหมฮะว่าโอเคที่มาที่ไปก่อนหน้านี้มะทำอะไรยังไงเราอยู่ยังไง โดยปกติ
ก่อนหน้านี้ มาทำขับรถรับส่งนักเรียนครับ
ที่ไหนครับโรงเรียนอะไร
โรงเรียนสวนสันติ
อ๋ออือหือ แต่ว่าตอนนี้รถเป็นของมะอยู่ใช่ไหม โอเคไม่ได้ไปจำนำอะไรใช่ไหมอัลฮัมดุลิลละห์แล้วเราขับรถเป็นปะเนี่ย
ใช่ ครับ ไม่เป็นครับ
ต้องไปฝึกนะอินชาอัลลอฮ์ ก็คือมะดูแลหาเลี้ยงตลอดปกติอยู่กันกี่คนที่บ้าน
3 คน
ก็คือมะ
มา
แล้วก็ตอนหลังมาป่วยโต๊ะก็มาอยู่ดูแล
ใช่ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้ค่าเทอมของน้อง
ได้ทุนฟุตซอลเรียนฟรีครับ
เรียนฟรีถึง
ม.6
ม.6 นะครับ แล้วส่วนของฟาร์มี่ล่ะ
ถึงป.6 เหมือนกันครับ
ถึงคือโรงเรียนให้เรียนฟรีถึงป
6 ครับ
.6 นะโอเคอัลฮัมดุลิลละห์ ก็ตรงนี้แหละเบื้องต้นอยากจะบอกพี่น้องเราว่า
จะเรียนฟรีแต่ว่าค่าอุปกรณ์การเรียน
ถูกต้องใช่ คือค่าเทอมฟรีนะพี่น้องนะแต่ว่าก็ยังมีในส่วนของค่ากินค่าอยู่ค่าใช้ค่าคือเขาไม่ได้เรียนฟรีแล้วเขาอิ่มตัวทุกอย่าง <laughs> ไม่ใช่นะมันต้องมีอินชาอัลลอฮ์แหละเดี๋ยว เราน่าจะจัดสรรตรงนี้ไว้ให้นะครับเดี๋ยวเราจะพยายามลิงก์กับผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายเนี่ย มาในการที่จะพูดคุยแล้วก็ได้ปรึกษาหารือกันในหาทางในการช่วยเหลือตรงนี้นะครับก็ตอนนี้นะครับพี่น้องครับคุณครูที่โรงเรียน คุณครูที่ศูนย์การเรียนรู้ รัศมีแห่งความนำนะฮะก็ที่ได้น้องๆคนนี้เนี่ยน้องฟามี่เนี่ยก็ได้อยู่ในการดูแลของคุณครูอยู่เช่นกันแต่ยังไงคุณครูได้ลองเล่าเรื่องราวที่ผ่านมาให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะสลามอะลัยกุมนะคะก็คือ
ครับ
น้องนะคะ พูดได้เลยใช่ไหม
ขอโทษนะฮะเอาด้านเนี้ยใกล้เข้าปาก
โอเคค่ะ
โอเค
ก็คือน้องเนี่ย ทางด้านลักษณะนิสัยนะคะถ้าอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยคือน้องเป็นเด็กดีนะคะมีผลการเรียนดีมาตั้งแต่ป.1 แล้วก็เป็นที่เขาเรียกว่าอะไรโดดเด่นในโรงเรียนน่ะค่ะมีความสามารถทางด้านอัลกุรอานนะคะแล้วก็ภาษาอาหรับอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างดีในระดับประถมอะค่ะในระดับเด็กป.1 ถึงป.3 เนี่ยเขาถือว่าโอเคนะคะแล้วก็มารยาทก็ ดีดีมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็พอเวลาเกิดปัญหาอย่างเงี้ยครูก็เลยเห็นว่า คือน้องเขาก็เหมาะสมที่จะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากตรงอื่นน่ะค่ะ ค่ะก็เลย
มาตรงนี้อินชาอัลลอฮ์ได้ข่าวว่าอ่านกุรอานเพราะด้วยนี่
<chuckles>
ฮะคุณครูเมย์คอบบาฟเล่าให้บางฟังเนี่ย
ใช่
ฮะอ่านเพราะป่ะ
<chuckles>
เชิญไปอ่านที่รับพานหน่อย ได้ป่ะฟามี่ ได้ไหม
ใช่ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ แล้วก็ในเรื่องของค่าเทอมนี่คือทางโรงเรียน ดูแลใช่ไหมครับ
อันนี้พูดไปได้หรือว่า
ได้คุยได้
ก็คือ
มันเป็นเรื่องดีฮะ
มันล่าสุดเนี่ยคือตอนที่โรงเรียนยังไม่ทราบปัญหาบ้านน้องเนี่ยก็คือโรงเรียนน่ะส่งใบแจ้งหนี้มาที่บ้าน
อ่าฮะ
แต่ว่าด้วยกับครูประจำชั้นแล้วก็ครูที่สอนน้องเนี่ยคือรู้เรื่องก่อนก็เลยบอกเขาไปว่าคือน้องเนี่ยแม่ไม่สามารถจะจ่ายค่าเทอมได้แล้วล่ะตอนเนี้ย ก็เลยประสานไปกับทางผู้บริหารผู้บริหารก็มาช่วยตรงหนี้สินที่เหลืออะค่ะตรงค่าเทอมที่ค้างไว้อะตอนเนี้ยก็คือค่าเทอมน้องอะเป็นศูนย์อยู่แต่ว่าเปิดเทอมใหม่ป.4 เนี่ยก็คือ คุณยังไม่ได้รับทราบว่าทางโรงเรียนจะช่วยหรือยังไงอันเนี้ยคือคุณครูไม่สามารถรู้ได้
โอเคไม่เป็นไรเข้าใจตัดเดี๋ยวตัดใหม่นะ เดี๋ยวตัดผมใหม่โอเคก็คืออันนี้คุยได้นะ งั้นเดี๋ยวเริ่มตรงช็อตเมื่อกี้ใหม่ได้ปะ ไอ้เรื่องค่าเทอมอ่ะเมื่อกี้เรามาดู ก็คือค่าเทอมในตอน คุณตามที่คุณครูแจ้งก็คือว่า คือตอนแรกทางโรงเรียนไม่รู้ว่าคุณแม่ของน้องเนี่ยไม่มีความสามารถในการชำระแต่พอทราบเรื่องก็เลยแจ้งผู้บริหารผู้บริหารก็เลยบอกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้เป็นศูนย์ในเรื่องที่ผ่านมาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็คือมาเยี่ยมบ้านแล้วก็ช่วยเหลือไปแล้วในเบื้องต้น
อือฮึ
แต่ว่าของเทอมใหม่เนี่ยก็คือคุณครูยังไม่ทราบรายละเอียดว่าเขาจะยังไง
อ๋อโอเคอินชาอัลลอฮ์ ก็แสดงว่าหลักๆแต่ว่าของน้องคนนี้ถึงม.6 ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวอะไรเพิ่มเติมอีกว่าต้น เออจะครบแล้วแหละ แล้วเรื่องค่าอาหารที่โรงเรียนนี่คือรวมตรงนั้นหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะรวมอยู่ในค่าเทอมทั้งหมด
อ้าวแล้วน้องไปโรงเรียนยังไงครับ
ไปกับ น้าครับ
ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หมายถึงว่าเขาเวลาขับรถรับส่งหรือว่าอะไร
เปล่าครับลูกเขาเรียน
พอดีลูก
ลูกเขาเรียนด้วยกันอ๋อก็ยังดีทำดีแล้วแล้วฟาฮัดนะครับ
โรงเรียนเดียวกัน
ไปโรงเรียนเอง
ไปเองต้องสองแถวไปเหรอ จริงปะเนี่ย จะเรียนที่ไหนอ่ะ
เรียนสุรินทร์
อ๋อโรงเรียนตรงนู้นใกล้เหมือนกันนะเดินทางเข้าไปนี่ไปก็ทุกวันอ่ะเนาะ ก็โอเคชาลอตก็เหมือนพี่น้องก็เบื้องต้นอย่างที่แจ้งไปนะในเรื่องของภาระหนี้สินของน้องนะฮะที่ในเรื่องของบ้านตรงนี้แหละ ที่อยากจะให้ พี่น้องช่วยเหลือก่อน แล้วก็ ส่วนรายละเอียด เงินค่าครองชีพต่างๆในการใช้ชีวิตเนี่ย เดี๋ยวต้องมาวางแผนกันนะฮะแล้วก็จะแจ้งให้พี่น้องทราบอีกครั้งหนึ่งอาจจะต้องฝากคุณครูในการที่ดูแลด้วยในการทำตรงนี้นะฮะเพราะคุณครูก็อยู่ที่โรงเรียนด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับทำดีแล้วมีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไหมคุณครู
ครูอะก็เลยเปิดรับบริจาคที่ชื่อเฟซครูของครูลิเดียที่ติดต่อไปอะค่ะที่
อ๋อ
เฟซอันนั้นนะคะคือยอดตอนเนี้ยก็ค่อนข้างสูงก็คือประมาณ100,000 บาท
ทำดีแล้ว
แต่ทีนี้เราอะก็คือถ้าทางมูลนิธิจะจัดการเนี่ยเราจะยกส่วนตรงเนี้ย ให้แล้วก็ช่วยจัดการหรือว่าทางมูลนิธิจะเอามาให้ทางโรงเรียนจัดการอันเนี้ยก็คือต้องคุยกันอีกทีหนึ่ง
ก็ได้ โอเคได้ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวผมต้องการเอาคลิปนี้ออกไปก่อน แล้วก็ให้ออกอากาศไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดใครจะดูแลไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่ว่าอยากให้ผมต้องการให้ดูแลเป็นระบบนิดนึง ใช่ไหมต้องช่วยกันนะเพราะน้องระยะยาว
ใช่
แล้วก็ผมต้องประสานกับบังตีอีกทีหนึ่งด้วยเพราะเขาก็ถามว่าผมจะช่วยยังไงเดี๋ยวผมจะคุยอัปเดตกับเขาอีกทีหนึ่ง นะได้ชอตล็อกก็แกรู้เรื่องแล้วแหละผมก็คุยกับแกตอนแรกนัดแกมา
ค่ะก็อันนี้เดี๋ยวคุณครูจะแจ้งให้ทราบนิดนึงก็คือว่าถ้าสมมติว่าตรงนี้ยื่นมือมาช่วยแล้วอะครูจะไปยกเลิกของมูลนิธิน้ำใจงามอะค่ะคือเขาเป็นผู้ปกครองของเด็กที่โรงเรียนตอนแรกเราไม่ได้
ได้ อ๋อ ของที่เอ็มปะ
ใช่ค่ะที่เดียวกันใช่ปะ
คือจริงๆ คนละที่แต่ว่ามันเป็นเรื่องดี มูลที่ใจงามตอนนี้ใคร คือ ช่วยกันอะดีแล้วไม่ต้องยกเลิก
กลัวแบบว่าเขาจะเห็นว่าแบบซ้ำซ้อนเราแบบกลัวแบบจะคิดว่าซ้ำซ้อนหลายทางเนี่ยเราก็เลยจะยกเลิกไปสักทางหนึ่งแต่ว่าถ้าเขาจะคือจะแจ้งให้เขาทราบแต่ถ้าเขาจะยืนยันว่าจะช่วยโอเคเราจะรับ
คือใจงามเอาง่ายๆว่า TM กับ Rofhan เนี่ยสนิทกัน
อ๋อ
คือในเรื่องการช่วยเหลือไม่มีปัญหา
ใช่ไหมคะ
เราช่วยคือเป็นเรื่องดีของเขาเพราะมันไม่ใช่แค่ตรงนี้ไงไม่ใช่แค่เรื่องหนี้
โอเคค่ะ อ๋อก็คือจะแจ้งไว้ก่อนเดี๋ยวกลัวแบบมีปัญหาทีหลัง
ได้ไม่เป็นปัญหาไม่เป็นปัญหาไม่
โอเคค่ะ
ดีครับดีแล้วในการติดต่อขอบคุณมากคุณครู อ่ะก็สรุปอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับหลักๆเลยนะก็มีในเรื่องของหนี้สินอยู่ประมาณที่หลักๆเลยเนี่ยเรื่องบ้านที่ถูกยึดประมาณสิ้นเดือนหน้า นะครับอินชาอัลลอฮ์ยอดอยู่ที่ประมาณสักแสนกว่าบาทอาจจะสัก100,000เพราะว่าผมไม่รู้มันจะมีดอกเบี้ยวิ่งอยู่หรือเปล่าผมกันไว้ก่อน แล้วก็ในส่วนของหนี้ของคนใกล้บ้านเนี่ยอยู่ประมาณ150,000 151,000โดยประมาณนะฮะ นะ
ที่เร่งด่วนก็คือหนี้บ้านถูกไหม
ที่เร่งด่วนคือหนี้บ้านแล้วก็หนี้คนข้างบ้านเนี่ยก็เร่งด่วนเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์อาจจะขอเข้าไปพูดคุยเพื่อทำสัญญาในการชำระ กันนะเพราะว่าเขาก็ต้องรีบนะมันนานแล้วเนาะนานแล้วแล้วก็ในส่วนของห้องน้ำเนี่ย อาจจะต้องทำเพิ่ม ทำเพิ่มเพราะว่าน้องมีแค่ตัวบ้านเพราะว่าส่วนรอบบ้านของน้องเนี่ยคือถูกขายหมดแล้วมีแค่ตัวบ้านอย่างเดียวห้องน้ำไม่มี ต้องทำเพิ่มด้วยตรงนี้ก็ฝากบอกพี่น้องนะอินชาอัลลอฮ์ถ้าพี่น้องท่านใดต้องการจะร่วมโทรมาที่เบอร์ผมก็ได้นะที่ขึ้นอยู่ตรงเนี้ยหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ หรือพี่น้องสามารถติดต่อคุณครูที่โรงเรียนชื่อคุณครูอะไรนะครับ
อันนี้เลยครูนูรีนค่ะ
คุณครูนูรีนนะที่ศูนย์การเรียนรู้
รัศมี
รัศมีแห่งทางนำนะครับอินชาอัลลอฮ์ นะผมว่าไม่นาน นะเดี๋ยวพี่น้องพร้อมช่วยเหลือเยอะนะครับยังไงให้น้องทั้งสองเนี่ย ดุอาให้พี่น้องกับพี่น้อง